This is a non-smoking flight that includes smoke
เนี่ยดรอปลง ลึกๆด้วย
มันก็ไม่ข้ามอ่ะไม่ข้ามก็
bombs.
ไม่ข้ามไม่ข้าม
ลงเหมือนกัน ข้าง ล่างนี้ปะ
Replicator incoming.
We can scan this area.
เออ
ข้างล่าง มีรอยตีนปะเติ้ล
ไม่
ยังไม่เปิดนะ
อืม
มีออไหม
กูแค่จะไปดูข้างหน้าเฉย
อ้าว เอ้ย อ๋อ
Vault ready for a spot.
กระบอกทองอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเกาะม่วงเกาะม่วง
กระม่วง
ห่วย
เอาไว้เอาไว้
ห่วย
เฮ้ยเกาะทอง
Knockdown shield here.
กระเป๋าทอง
เอาเลยเอาเลยกระเป๋าใครจะ
Backpack here.
เก็บคอมโบนั่นก็ไปนี่
Level 4.
เอาไงอยู่ในห้องเนี้ยเหรอ
เออเราชิวๆแล้วเราเล่นลำดับเราเล่นลำดับแล้วตอนนี้
จริงดิ
เรียนเตียน
เติมนงเติมน้ำกิน
แล้วมันก็จะถามว่าพกมาเยอะเหรอใช่พกมาด้วย
เดี๋ยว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 นี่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 ไป
<laughs> เติ้ลไม่เนียนมึงต้องโยนของตรงกลางเติ้ลนู่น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 ไปโยนตรงนู้นไปโยนตรงนู้น
Backpack here. Level 2.
มันต้องทำให้เห็นหน่อยอะว่ามีของอยู่
นี่ไม่ต้องแบบนี้แหละเออโยนโยนโยนอย่างนี้โยนอย่างนี้
เออ
เอ้ย
เนี่ย
ต้องห่อยังโยนของห้องเยอะๆอะแล้วโลบ้ามันจะเห็นอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่าง
เอ้ย
<laughs>
นี้
มึง
เดี๋ยว
อย่างนี้
จัดกระเป๋าหน่อยเฮ้ยมึงจัดกระเป๋าหน่อยจัดของดีๆ
เดี๋ยว
เออ
หน่อยมันจะได้ไม่รู้ว่ามีใครเข้า
เออ ไม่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 ให้ถ้าให้ทำเหมือนมีคนเข้าไปแล้วแล้วก็แบบรื้อของแบบ นั่นไปแล้วแล้วเหลือ
เอ้ยเจอมันเจอหมวกมันมาเลยอ่ะ
เออมันต้องคิดเนี่ยมันต้องคิดว่ามีคนแบบเปลี่ยนหมวกแสดงว่าหมวกทองเหลือ
<laughs> พีเคใส่คาโคบเนี่ยไหม
ใส่ก็
อืม แต่จังหวะแบบเนี้ยมักโดนอะไรวะบัตรหาวิ่งมาสแกน อ้าวจบพอ
กลัวเซียมากลางอาณาเขตมาก
ไปเพื่อนเรามาชุมนุมแล้วก็เล่าเรื่องสยองขวัญในวัยเด็กดีกว่า
Ah, that's out of this world.
<laughs> ไม่มีอะไรทำเลย
แล้วมันเก็บไงวะเนี่ย เก็บไงฮะ
เก็บไม่ได้ปักแล้วปักเลยปักเพิ่มได้
งั้นก็อ่ะโยนเพิ่ม
And Abby Dozy, if I do say so myself.
เฮ้ยเฮ้ยบัตรเท้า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  เฮ้ยบัตรเท้าบัตรเท้าสแกนเข้ามาเมื่อกี้ชาร์จของ
ก็แค่ปะเมื่อกี้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูไม่โดนกู
สแกนติดกูวิ่งเลยนะบอกก่อน
ไม่เดี๋ยวยังพีเคยังไม่ต้องลิงสโคปเลยว่ะยังมันรู้
We have the benefit. We are inside the ring.
เฮ้ยยังไม่จำเลยกระสุนพีเคเลย
ใช่
<laughs> อยากเข้ามา
สักพักวงอีกสักพักอีกวงหนึ่งมันบีบมาทางเนี้ยบีบมาข้างในห่อ <laughs> ในตูคายนะเว้ย
บันเทิง
หน้ามีคอติกที่หาย
เฮ้ยมึงได้ยินเสียงปืนกูไหมตอนนี้
ไดยินอะไรอ่ะ
แบบเสียงกูใส่เธอไหมไป
ไม่
ไม่
ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
โอเค
ไม่จะได้ยินแค่มึง
มันไม่ได้ยินอยู่แล้ว
คน
มีแค่มึงได้ยินคนเดียว
เฮ้ยโดนมา อย่าละ อย่านะ
ซ้ำมันซ้ำมันซ้ำมัน
ตามเลยตาม เลย
Want to see my thing gloves?
กูบังแล้วเอาเลยเอาเลย
ซ้ำไม่ซ้ำไม่กล้าสวย
เฮ้ยเดี๋ยวอัตรา
Dead.
โดน
Recharge. Raise EMP mute.
ดีเกาะดีเกาะดีเกาะรอ เก็บเกาะมันเก็บเกาะมันเก็บเกาะมันเก็บเกาะทองมัน
Arcstar.
เก็บ
การเก็บเลยการเก็บเลย
เก็บของมา
<laughs> โคตรหมาเลย
อุ้ยกอแดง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 
เฮ้ยสู้อยู่
Reloading.
มันสู้อยู่ว่ะ ดีเกาะรอดีเกาะรอ
อ้าว มันโดนอีกทีมันโดนอีกที
Shields recharge.
ยาว ยาวเฮ้ยมีเธอไหมไหมเฮ้ยแอบเหมือนเดิมเหมือนเดิมเล่นแผนเดิมเล่นแผน
เอาไปไป
ปั๊มยาปั๊มยา
กูว่าเขารู้แล้วว่ายิงกันอย่างนี้
Rejuvenating.
กูไม่ได้ที่เก็บศพกับมันนอนกูก็ยิงเก็บศพเนี่ยพวกกูถือพีเคเนี่ย
เหี้ยอยากหาเลยสัตว์เนี่ย
เสือกวิ่งเข้ามาไม่ดู
ก็เปิดไม่ เอาอ่ะ
Heavy ammo here.
หมาชิบหาย
ใครได้คิวเมื่อกี้เติ้ลเหรอ
กูได้
การได้ช่วยไปละ
ไม่รู้ว่ากูเก็บศพอ่ะ
เฮ้ยมีเธอไหมอีกไหมเธอไหมก็หมด
เออกูทิ้งให้อันหนึ่งแล้วเมื่อกี้ได้
ไหนวะมึงทิ้งไว้ไหน
อ่ะเอาอีกอันหนึ่งไป
เขายังกลางอาณาเขตอยู่เลย
รอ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 
เฮ้ย มึงคงแบบเพื่อนกูหายไปไหนวะ <laughs>
โลภโลภโลภเห็นอะไรทองทองแล้วโลภอยากเสี่ยง อยากเก็บ
เหลืออีก1 นาที
ไปวิ่งออก
เพราะประตูมันปิดได้นะแต่
ถ้าไฟนั้นชนะมันต้องวิ่งมาทางนี้ เพื่อออกไปทางนี้
เฮ้ยมันข้างนอกมีเสียงอะไรบ้าง
นะ ไม่ร้อยมันเข้ากันตอนวงร้อยมาเข้ากันตอนวงสุดท้ายแล้วบินขึ้นฟ้าไปแล้วค่อยโผล่มาข้างบนก็จบ
ข้างบน
แล้ว
Eyes sharp, the ring's near.
เดี๋ยว เราสไลเดอร์ลงมาแล้ว กัน
Fancy a stroll this way.
เออแล้วก็สไลเดอร์ลงมา
เฮ้ยเดี๋ยวสไลเดอร์ตรงนี้นะ
Cruise over here.
เออใช่บินอยู่ตรงนั้นแหละรอรอ
<laughs> เอาว่าวะ
รอวงจะบีบอะ
เฮ้ยมีวงเอ้ย
ตอน
Spotted a bampot over there.
มีโดน ด้วย
10กว่าวิอะตอน10กว่าวิของไอ้ก้านอะแล้วค่อยสไลเดอร์ลงมา
There's an idiot.
นี่ มันบวกมันพยายามที่จะบวก เฮ้ยวง
เฮ้ยมัน
เริ่มแล้วเฮ้ย
Ring closing in 10.
ตัวนี้เดี๋ยวตัวเดียวตัวนี้
เอาเลยว่าออนติให้โกติป่ะหรือว่าอะไร
อันติได้ไหมอันติแล้วสไลเดอร์ลงมาไหมเท่นะเอาเร็ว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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยเลย
Alert 5. Valkyrie on station.
ไป
We are go for burn. Burn is a go.
ไปแล้วเลยไปแล้วเลยแล้วเลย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  แล้วสไลด์ลง ไปแล้วมันจะพอดี
Reckon we should head here.
For those traveling with small children, this is a blood sport.
เฮ้ยการเงย
What's
เงยหน้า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 
อยากอยู่นาน อยู่ข้างบนนาน
27 วิถอยหลังไว้กดถอยหลังไว้มันอยู่นาน
You're looking for a thermite grenade, Petals.
สไลด์ลงไปนะ
ไปเลย
Calling upon nature's strength.
อ้าว
เอาเหี้ยเลยไปเข้า ข้างล่าง
เฮ้ยข้างบนหมู
มันใช้กันอยู่มันใช้กันอยู่มันใช้กันอยู่เราข้างในเราเล่นข้างในเราเล่นข้างใน
Recharging shields.
มาร์คตัวนี้เปิด
Spotted.
ไปไปไปชิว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 บังประตูคนนึงบังประตู
Recharging shields.
บังไว้บังไว้บังไว้
ไอ้เต้นเต้นมาแค่นี้ให้มันตรงกลางให้มันเข้ากลาง
โดนทุกคนเลย
วง
Recharging my shields.
45 to go. Fortunately, radar shows the ring's close.
กูกันฝั่งนี้นะมึงกันฝั่งนู้นไป
นี่กูเล็งนี่
Closed door here.
เอามาตัวใหญ่คงไม่มีใครเข้ามาใช่ไหม
What lies beyond?
ไอ้บนหัวก็ได้เปรียบเยอะอย่างนั้น
ไม่ข้างบนข้างบนไม่ได้เปรียบเพราะวงอ่ะมันจะบีบจากข้างบนลงมาข้างล่าง มันจะบีบตามแกนโลกเต้น
30 seconds.
อย่าเปิด ประตูนะ
Ring's just a little further.
อาตากูมีนะ
มันบีบเป็นวงกลมกรอบไม่ใช่เหรอเกมนี้
ไอ้วงกลมมันจะบีบข้างบนลงมาข้างล่าง
หืม
จริงข้างบนลงมาข้างล่าง เขาก็บีบเข้าหูเข้าหกแกนโลกอ่ะ
เกมโดน
ไม่ปรับใหม่แล้วเหรอแต่ก่อนมัน
ไม่เป็นงั้นอยู่แล้ว
Just ahead.
ไม่ก็จุดข้างบนกว้างกว่า
ข้างบนอาจจะบีบลงมาข้างล่างเว้ย
Marking our surroundings.
ไม่มันเป็นท่อยาวๆขึ้นบนฟ้าดิเพราะสมัย
มันไม่ใช่หอไม่ใช่หอมันเป็นโดม
เพราะเขาถึงไอ้นี่เด้งเด้งได้ไง
Ring's closed. Shall we head this way?
เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว
A closed door.
ย่อไปย่อเขาไปย่อเขาไป
นี่เอามันต้อง
กูจะย่อเขาไปเรื่อย
Frag grenade.
Charging up my shields.
ๆค่อยๆบีบละ
เติ้ล
เอาไปอันติเราจะมาก็ไปอันติ
เติ้ลเติ้ลไม่
เติ้ลเติ้ลอย่าไปเติ้ลอย่าไป
ไม่ได้เติ้ล
ไม่กูแค่เปิดประตูดูเฉยว่ามันอยู่ไหมกูรู้แหละ
ไอ้มาต้องปาระเบิดปาอันติเข้าไปเลย ปาระเบิดเข้าเอาอันติเข้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ้โห บีบหัวใจจากวะ
อะไรแต่หลัง
มีคนโอ้นานแล้ว
สแกนข้างบน
รออยู่
แย่งปิดประตูสิ
ไม่โดนมัน
โดนเปิดโดนเปิด ไอ้เติ้ลติเติ้ลติ
กูไม่มีอันติ
เฮ้ยเดี๋ยวเราลอยเดี๋ยวเราลอยไปไปไป
ไอ้อยู่ตรงนี้หมดเลย
Three. I got radar lock.
ต่อท้องต่อท้องสแกนเกมต่อท้องสแกนเกม
กูเรียนอยู่มึง เออก็โดนช็อตตายแล้ว ไอ้เหี้ยคือตัวละมุนมากกูรู้ใครเป็นใครอะไม่เลย
แม่งเอ้ย
ที่สอง
มาใครจะไปรู้ใครจะไปรู้มันอยู่บนหัวกูวะ
คือ เอ้ยเราที่สอง เราที่สองเราที่สองปะ
ใช่ ที่สองที่สอง
เนี่ยมาก้ามันเป็นวงกลมเข้าไป